สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Bethlehem ตัวละครที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังรอคอยกันอยู่ อีกทั้งนะครับก็ยังเป็นตัวละครตัวแรกที่เป็นตัวละคร Limited ประจำเกมนี้อีกด้วย ซึ่งในส่วนของความสามารถนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง จะคุ้มค่ากับการรอคอยไหมเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Bethlehem นั้นเป็นตัวละครประเภท Convertor ประจำธาตุน้ำครับ โดดเด่นตรงที่มีความอิสระในการวางกระเบื้อง นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวเอง รวมไปถึงตัวละครอื่นๆที่อยู่ในทีมเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Bethlehem ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกวางกระเบื้องสีน้ำเงินนะครับที่ตำแหน่งใดบนกระดานก็ได้ เป็นจำนวน สี่ ช่องกระเบื้องด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สี่ ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ damage ตามลำดับ โดยในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาดูในส่วนของระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่หนึ่งนั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สองจะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สามจะทำให้เรานั้นสามารถกดใช้งาน Active Skill ของ Bethlehem ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่สี่จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ห้าจะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่หกนะครับ จะทำการลด cooldown ของ Active Skill ของ Bethlehem ลงเป็นจำนวน หนึ่ง turn ด้วยกันครับ และสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Bethlehem ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill ก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีการกดใช้งานสกิลหรือว่าเข้าสู่ Aurora Time นะครับพลังโจมตีพื้นฐานของ Bethlehem เนี่ยก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันในรอบนั้น นอกจากนี้นะครับตัวละครธาตุน้ำทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ยังจะได้รับการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Bethlehem ครับ เอาละครับ เมื่อเราทำความรู้จักกับ skill ทั้งหมดของ Bethlehem ไปแล้ว เรามาดูจุดเด่นจุดด้อยของ Bethlehem กันครับ โดยผมนะครับจะเริ่มต้นในส่วนของจุดเด่นกันก่อนเลย เรื่องแรกนะครับ Bethlehem นั้นมีความอิสระในการเลือกวางช่องกระเบื้องได้ตามที่เราต้องการเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาในการเปลี่ยนสีกระเบื้องในช่องที่ศัตรูยืนอยู่เหมือนกับ Convertor พื้นฐานอย่างแน่นอน อีกทั้งนะครับยังสามารถที่จะใช้เชื่อมกระเบื้องช่องที่ขาดทำให้เรานะครับสามารถเดินได้ไกลมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะพลิกแพลงใช้งานด้วยการวางรอบๆบอสเพื่อทำการโจมตีโดยรอบเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้เลยเนี่ยก็คือความสามารถในการ boost damage ให้กับทีมนั่นเองครับ ที่เรียกได้ว่าทำได้ดีทีเดียว อาจจะพูดได้เลยว่าดีที่สุดในบรรดาตัวละครธาตุน้ำเลยก็ว่าได้ครับ มาดูในส่วนของข้อด้อยกันบ้างครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือจำนวนกระเบื้องที่ Bethlehem สร้างได้นะครับ จะทำได้เพียงแค่ สี่ ช่องกระเบื้องเท่านั้น อีกทั้งก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างกระเบื้องแบบ Enhance ได้อีกด้วย ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างที่จะน้อยครับ เพราะว่าจะทำการลากกระเบื้องให้ครบ สิบห้า ช่องเพื่อเข้าสู่โหมด Aurora Time ได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากครับ ดังนั้นการใช้ Bethlehem ควรที่จะต้องจับคู่กับ Convertor ที่สามารถเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นลาฟาเอล คาลีน หรือว่าบาตันเป็นต้น ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Convertor เหล่านี้ค่าตัวก็ค่อนข้างที่จะแพง และตัว Bethlehem เองเนี่ยก็แพงไม่ต่างกัน นอกจากนี้นะครับถึงแม้ว่า cooldown หลังปลด หก ดาวจะเหลือเพียงแค่ สาม turn ก็จริง แต่ถ้าเทียบกับ Convertor ในระดับ หก ดาวธาตุเดียวกันอย่างคาลีนแล้วนะครับก็ดูจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเอาซะเลย เพราะว่า skill ของคาลีนนั้นสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่การเปลี่ยนสีกระเบื้องได้เพียงแค่ สี่ ช่องเท่านั้น ในขณะที่การใช้ทรัพยากรในการปลดดาวและจำนวน turn cooldown ที่เท่ากันครับ แต่ในท้ายที่สุดนะครับภาพรวมเนี่ย Bethlehem ก็ยังคงเป็นตัวละครที่น่าสนใจครับ เพราะว่ามีความสามารถที่ไม่เหมือนใครและความเป็นตัวละคร limited ที่ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีมาให้เปิดอีกเมื่อไหร่นะครับ หากใครที่พอที่จะมีงบหน่อยก็อาจจะเปิดหามาติดทีมไว้ก็ได้ แต่หากงบค่อนข้างที่จำกัดนะครับก็อาจจะต้องข้ามไปก่อน และหา Convertor ที่ใช้งานง่าย รวมไปถึงราคาที่ถูกกว่านี้มาใช้งานก่อนก็ได้ครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ สอง จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ สอง อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้งสองช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line at at Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ